สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานครับจะมาวิเคราะห์ การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเป็นนัดสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเสือเหลืองมาเลเซียนะครับทัพช้างศึกกับทัพเสือเหลืองจะเจอกันนะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้ทีมชาติไทยกับมาเลเซียก็ทำการไม่ได้ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายรอบที่สามนะครับของโซนเอเชียในรอบสิบสองทีมสุดท้ายนะครับ ถือว่าทีมชาติไทยถือว่าอาการสาหัสนะครับถือว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนมาเลเซียก็ แพ้รวดนะครับ ซึ่งคู่นี้จะมีความสำคัญที่ว่า ถ้าใครเป็นผู้ชนะ ในเกมคู่นี้ก็จะได้ทำการไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม โดยอัตโนมัติถ้าใครแพ้ต้องทำการเพลย์ออฟนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะเตะที่สนามอัล มัคตูมสเตเดียมที่ประเทศ ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ผลงานการพบกันทั้งสองของทั้งสองทีมครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับไทยเราไปเยือนมาเลเซียนะครับถือว่าแพ้ในคัดฟุตบอลโลกสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติไทยครับถือว่า ย่ำแย่มากครับย่ำแย่จริงๆนะครับ แมตช์ที่ผ่านมาครับคัดบอลโลกแพ้ ยู เอ อี หนึ่งสาม เสมออินโดนีเซีย สองสอง ในการคัดบอลโลกแล้วก็แพ้อุซเบกิสถานในการอุ่นเครื่องนะครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อสี่ส่วนมาเลเซียนะครับแพ้เวียดนาม หนึ่งสอง คัดบอลโลก แพ้ ยู เอ อี สี่ศูนย์ คัดบอลโลกแล้วก็แพ้บาห์เรน ศูนย์สอง ในแมตช์กระชับมิตรนะครับถือว่าฟอร์มย่ำแย่ทั้งคู่นะครับทั้งมาเลเซียและ ทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้นะครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ย ผมว่าครับกุนซือนิชิโนะเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะครับ นักเตะของทีมชาติไทยเนี่ย หลายๆคนก็มองที่ว่าผู้รักษาประตูนะครับผมมองไปให้ที่ว่านิชิโนะน่าจะกลับมาใช้ หรือว่าให้โอกาสครับกับชัดชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูจากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ แบ็คขวานะครับน่าจะเป็น เจ้าเก่าเจ้าเดิมคือนฤบดินทร์วีระธนนรมนะครับคู่กองหลังน่าจะเป็น ทอมเบียคู่กับพันษาเหมวิบูลย์นะครับแล้วก็แบ็คซ้ายผมมองไปที่สถาพรแดงศรีครับนักเตะ คนนี้ถือว่ามาติดอายุมาติดทีมชาติตอนอายุเยอะนะครับส่วนคู่กองกลางน่าจะเป็นเจ้า เต้นะครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลแล้วก็ คู่กับเจ้าตังนะครับสารัตอยู่เย็นนะครับส่วนนักเตะคนนี้ที่น่าจะได้ลงสนามก็คือน่าจะเป็น ธนกรซึ้งจิตถาวรนะครับน่าจะเป็นเพย์เมเกอร์นะครับส่วนสามภาษาในแดนบนนะครับ นิชิโนะน่าจะให้โอกาสอดิศักดิ์ไกรสอนอีกครั้งนะครับกองหน้าจอมเก่าแล้วก็มีนักเตะอย่างพวกอ่าสุภโชคสารชาติและก็ สุพนัทเหมือนตานะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในครั้งนี้นะครับโอ้โหนิชิโนะก็ถือว่า ฟอร์มทีมชาติไทยก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับโอ้โหถือว่าก็ต้องปรับหมากกันพอสมควรนะครับคู่นี้ที่ผมบอกครับมี ทีมที่ชนะจะได้ไปฟุตบอล เอฟ ซี อ่าเขาเรียกว่าฟุตบอลเอเชียนคัพ แบบไม่ต้องคัดเลือกครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับส่วนทีมชาติมาเลเซียนะครับน่าจะส่งตัวหลักลงสนามพวกนักเตะอย่างพวกอ่ากูยาเม่นะครับแล้วก็ นอชาลูนะครับนักเตะที่เคยค้าแข้งให้กับสโมสรบีจีปทุมแล้วก็โดมินิกตันนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ดีของมาเลเซียนะครับ แล้วก็ยังมีนักเตะยุคครึ่งอย่างพวกแมทธิวเดวิดแล้วก็ลีออนครูนะครับเป็นตัวเลือกในการลงวันนี้นะครับ ทีมชาติไทยนะครับถือว่าหกนัดหลังสุดเนี่ย ชนะสามเสมอสามแล้วก็แพ้อยู่อีกส่วนมาเลเซียฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สาม ตอนนี้ครับที่ผมบอกว่า ทุกอย่างในแถบอาเซียนเราครับใครเจอทีมชาติไทยเขาต้องการเอาชนะทีมชาติไทยอย่างเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือทัพเสือเหลืองเนี่ย ก็ถือว่าถึงแม้ว่าเขาจะตกรอบแต่เขาก็ยังมีลุ้นที่ว่าเขาก็ไม่อยากเพลย์ออฟเอเชียนคัพเหมือนกันว่าจะได้เจอกับใคร เพราะว่าคู่นี้นะครับอันดับที่สามของ ฟุตบอลโลก ในโซนรอบคัดเลือกแต่ในแต่ละกลุ่มจะได้ไปสู่รอบ สุดท้ายนะครับของฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม โดยไม่ต้องคัดเลือกอันนี้แหละครับถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นอย่างหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดครับส่วนอันดับที่หนึ่งที่สองได้ไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามต้องเพย์เพย์ต้องเพย์ออฟส่วนอันดับที่สี่ อันดับสามได้ไปแบบอัตโนมัติอันดับที่สี่ต้องเพย์ออฟอันนี้แหละครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเกมฟุตบอลในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าถึงแม้ว่าตกรอบไปแล้วแต่มันมีความสำคัญในฟุตบอลเอเชียนคัพที่ผมบอกในปี สองพันยี่สิบสาม แบบไม่ต้องคัดเลือก ผมยังมองให้ที่ว่าทีมชาติไทย จะเค้นฟอร์มเก่งสามารถตบเอาชนะทัพเสือเหลืองมาเลเซียได้ผมมั่นใจว่า จากสถิติเราไม่เคยที่จะชนะเสือเหลืองมาเลเซียในบ้านสักเท่าไหร่แต่ การที่มาเล่นทีมเยือนการที่เนี่ยผมว่าทีมชาติไทยน่าจะปลุกเรา จากคนไทยของเราครับเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียได้คนเตี้ยโคตรเตี้ยฟันธงว่าทีมชาติไทยเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียสองประตูศูนย์ฟันธงฟันทิ้งฟันแน่นอนทัพช้างศึกตบทัพเสือเหลืองได้แน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้เราชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม